ต่างชาติอินโดเนี่ยหนีแบงหน้า เราต้องไล่ปิด gap ให้ได้ก่อน ผมมั่นใจว่าแบบในอาเซียนเนี่ยคนที่ขึ้นเขาได้ดี คนที่ sprint ได้ด้วยนะไม่มีใครสู้วุฒิได้ในอาเซียนนะครับ มันหายเหนื่อย
โอเค
มาทั้งปีเลยครับ
สุดยอด สุดยอดมาก
ก็เป็นเกมที่ดีครับ เราก็เก็บมาได้ สอง เหรียญตามที่เราวางแผนกันไว้ครับสราวุธก็ซ้อม sprint ตรงเนี้ยตรงโค้งเนี่ยคือดอกสุดท้ายเนี่ยคือกะว่าถ้ามาข้างหน้าเนี่ยแรงระเบิดจะมหาศาลแล้วตรงเนี้ย
ๆอืม
ก็ก็เป็นไปตามแผนเลย
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว The Nab Rider ครับ วันนี้วันที่ สิบหก ธันวาคมนะครับ ผมกำลังเดินทางมาชมงานแข่งขัน Sea Games วันนี้เป็น road race นะครับ ตอนนี้เช้ามากๆครับ ประมาณ เจ็ดโมงเช้าแล้ว วันนี้เส้นทางเนี่ยก็นักกีฬาจะเริ่มกันจากฝั่งหนองจอกนะครับ ปั่นขึ้นมาจบที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ขึ้นมาจบที่เขาเขียวนะ ระยะทางมันจะประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปลายๆกิโลเมตรนะครับ แล้วก็ระยะไต่เนี่ยมันจะประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าเมตร ก็เรียกได้ว่าเป็น stage ที่ยาวแล้วก็เข้มข้นช่วงหลังมากๆนะครับ เพราะว่าต้องมาขึ้นเขาเขียวด้วย เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศมาฝากไปดูกันว่าวันนี้เป็นยังไงตอนนี้ประมาณ แปดโมงห้าสิบ แล้วครับ มาถึงบนยอดเขาเขียวแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เป็นเส้นชัยเลยเนี่ย ข้างหน้าผมเนี่ยคือเส้นชัยนะครับ ข้างหลังเมื่อกี้ก็เป็นเวทีนะ เมื่อกี้เรามาถึงอุทยานเนี่ย เราเข้ามาประมาณ แปดโมงกว่าๆนะครับ ก็คือเกือบเวลาที่เขาจะปิดอุทยานแล้วนะ เพื่อเพื่อสำหรับการแข่งขันนะครับ ก็เรียกได้ว่ามาพอดีพอดีเลย แล้วก็เจอแก๊งเพื่อนๆนักปั่นหลายคนเลยนะครับ น่าจะเดี๋ยวก็คงปั่นกันขึ้นมาเนาะอากาศดีมากเพื่อนๆ เช้านี้ นี่เป็นครั้งแรกที่มาแล้วแบบไม่ได้ปั่นจักรยานขึ้นมา รู้สึกไม่คุ้นเคยเท่าไหร่นะ ปกติมาถึงตรงนี้ต้องต้องเหนื่อยมากๆแล้วนะตอนนี้ประมาณเก้าโมงครึ่งครับอืมอืม นี่นะครับข้างหลังคือเส้นชัยนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงแล้วนะครับ ตอนนี้คาดการณ์ว่านักกีฬาน่าจะมาถึงบริเวณเขาเขียวเนี่ยประมาณสักเที่ยงกว่าๆนะครับ ก็เลยกำลังจะเตรียมเดินลงไปที่ผาด้านล่างนี้ เพื่อที่จะเก็บบรรยากาศที่ คิดว่าน่าจะ work ที่สุดนะ ตอนนี้ข้างหน้าคึกมาก ข้างหน้าคึกมาก ไปครับ เดี๋ยวพาไปชมนะ นี่เจอน้องหวานๆด้วย พี่นุกด้วย
เย้
<laughs> มาเชียร์ไทยแลนด์ไทยแลนด์
คิดดูเนินสุดท้ายยังต้องกิน energy ไม่มีนะ
อ้าวนึกว่าจะขึ้น
ไม่เหลือ
นึกว่าจะขึ้นรถแล้ว <laughs> นี่บรรยากาศบรรยากาศ
บรรยากาศครับ
พี่อีทสวัสดีครับผม
เนี่ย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 เราเชียร์ไทยแลนด์
เราจอดรถแถวๆนี้ใครขึ้นมา
โว้ไทยแลนด์ Go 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 ไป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  Go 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 Woo Go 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 go
ไม่รู้ยังไม่รู้
ว้าว Go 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 Indonesia let's go. Go go Indonesia Indonesia go go go. เหมือนมีข่าวมาจากข้างบนครับว่าพี่สราวุธเข้าที่หนึ่งครับเหรียญทองอีกแล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวรอไป confirm กันดีกว่านะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ไม่ชัวร์ว่าข่าวจริงแค่ไหน แต่ว่าเมื่อกี้พี่สราวุธคือมากับกลุ่มหน้าเลยนะครับตามมาด้วยพี่ตูมตามมาด้วยน้องเฟรมนะครับ ก็คิดว่าเราน่าจะได้เหรียญทองทีมด้วย เพราะว่าถ้าเข้าสามคนก่อนก็ได้เหรียญทองประเภททีมด้วยครับ Go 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 Let's go let's go อ้อมเลย Go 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 โอ้โอเค ตอนนี้ก็เหมือนว่าจบเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็กำลังเดินกลับขึ้นไปนะ ประมาณ ห้าร้อย เมตรขึ้นไปที่จุดเส้นชัยนะครับ เดี๋ยวไปดูพิธีมอบรางวัลกันนะครับ เท่าที่ฟังมาก็ confirm แล้วครับว่าเราได้เหรียญทองเดี่ยว เหรียญทองทีมด้วยนะครับ ไป ไปครับพี่ นี่ทีมธงชาติไทยนะครับ เดินกับพี่เจฟ เป็นไงบ้างพี่เจฟวันนี้
ดีครับ เราอยากได้ภาพสวยเราก็ต้องอดทนนิดนึง
ต้องยอมเดินนิดนึงนะ
ใช่
ใกล้ถึงละใกล้ถึงละ
ประสบการณ์ลุ้นมากเชียร์ สนุกมากสนุกมาก
เนาะผมก็มาดูครั้งแรกก็มันมากเลย
ใช่เลย
ไว้ต้องมาอีกนะ
Go Thailand!
Let's go! โอ้อะไรครับ บาสเป็นไงบ้างคิดถึงก่อนพี่เอ้ยสบายดีนะ
สบายดีครับ
ยินดีด้วยยินดีด้วยมากๆเลย
ครับ
ครับผม
ก็ตั้งแต่สตาร์ทมาใช่ไหมครับสตาร์ทมาเนี่ยก็ Counter attack ครับ ก็คือยิงกันตุ้มตั้มตลอดทางครับ
อืม
แล้วก็มีปล่อยกลุ่มหนีออกไปตลอด
อืม
โดยที่แผนของเราอ่ะ ก็จะให้ออมฝังตัวไปออมรัชนนท์ฝังตัวไป แต่ว่าไม่ไม่ช่วยทำความเร็วนะครับ พยายามดึงความเร็วให้มันช้าลง ไม่ให้ gap มันออกไปมาก
อ๋อ
ตอนแรกอ่ะมันก็อยู่ที่แบบไม่ไม่ถึงหนึ่งนาทีสามสิบวิสี่สิบวิ พอสามสิบสี่สิบเนี่ย กลุ่มมันสวิงทีเดียวมันถึงละ
ครับ
มันก็เลยต้องเริ่มใหม่ พอเริ่มใหม่เสร็จออมก็ออกไปอีก มันเหนื่อยครับ ก็เลยก็เลยคุยกับออมว่าขอสักหนึ่งนาทีนิดๆอย่าอย่ามากกว่าสองนาที
อืม
แต่พอข้างหน้ามันกลุ่มใหม่ที่มันสวนออกมา มันแรงกว่า แล้วมันบวกกับมันก็เป็นสองนาทีปลายๆเกือบสาม
อืม อืม
ทีนี้ผมก็เลยบอกออมว่าดึงกลุ่มเลย อย่าให้เกินสองให้อยู่ประมาณสองแล้วก็บอกให้ดอยอ่ะไล่เลยครับ ไล่ไล่คาไว้ ไม่ต้องปิดไม่ไม่ยังไม่ต้องทันแต่ว่า
ก็คือล็อกล็อกเลย
ใช่ล็อกเลยสองนาที ให้มาถึงหน้าด่านสองนาทีดอยก็ทำได้ครับจากสามนาทีมาถึงหน้าด่านสองนาที แล้วดอยก็หมดเลย ก็หมดแล้วก็ค่อยๆใส่มาครับ
อืม
แล้วที่เหลือทีเนี้ยก็จะเป็นก็จะเหลือออม แล้วก็เหลืออีกสามคนวุฒเฟรมตูม
อืม
ออมเนี่ยก็พยายามพอพอกลุ่มใหญ่ทันตรงเขาใหญ่อะครับกลุ่มใหญ่ทันทางตรงเขาใหญ่เนี่ยหลังจากนั้นอะเกมมันก็เล่นกันครับ นักกีฬาที่จี้มาทางทางเรียบตลอดทางเขาก็มารอขึ้นเขาเนาะเขาก็มาเล่นกันช่วงเขาใหญ่พอช่วงเขาใหญ่เล่นกันเสร็จออมก็ไม่ไหวครับพอพอออมไม่ไหวเสร็จเนี่ยก็เหลือสามคนเหรียญทีมอ่ะมันต้องมันต้องจบสามคนนะเพราะเพราะฉะนั้นสามคนเนี่ยจะหลุดไม่ได้เลยจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลย
อืม อืม
แล้วทีมอื่นอ่ะมีสี่ห้าคนอยู่อ่ะเขาก็ลุมเราลุมเราแต่เราอ่ะทั้งตูมทั้งเฟรมทั้งวุฒิเนี่ยก็เก็บให้ได้หมดครับ
อืม
จนมาถึงเขาเขียวคือจุดหน้าโทของเราก็คือผมบอกเลยว่าน้องบอกน้องทุกคนว่ายังไม่ต้องเล่น
อืม
ยังไม่ต้องเล่นเลย แล้วก็จนมาถึงเขาเขียวเนี่ยโค้งสุดท้ายค่อยเล่นถ้าเหลือนะครับ
อืม
แต่เฟรมกับตูมเนี่ยก็คือเพจมาหนักมาก เพราะว่าต่างชาติอินโดเนี่ยหนีแพงหน้า เราต้องไล่ปิด
อืม
gap ให้ได้ก่อน พอปิด gap เสร็จทีนี้เป็นงานของสลาวุธละเพราะว่าสลาวุธเป็นคนที่ขึ้นเขาได้และ sprint ได้โคตรดีนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นผมมั่นใจว่าแบบในอาเซียนเนี่ย คนที่ขึ้นเขาได้ดีเท่าวุฒแล้วก็คนที่ sprint ได้ด้วยนะไม่มีใครสู้วุฒได้ในอาเซียนนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเราถึงอุ้มวุฒมามาหน้าเส้น แต่ว่าเฟรมกับตูมอ่ะก็จะเบาไม่ได้ เพราะฉะนั้นเพราะมันมีเหรียญทีมอยู่ครับ
อืม ต้องเอาทีมด้วย
ใช่เฟรมกับตูมก็ผมก็พยายามแบบพยายามเชียร์มาตลอดแต่เฟรมกับตูมก็จบที่ห้าที่หกสุดยอดแล้วครับ
อืม เออ สุดยอดมากเลย
ใช่สุดยอดแล้ว วันนี้ก็ถือว่าแบบประสบความสำเร็จมากๆครับ เราพลาดไปเหรียญแรกทีมทำไทย ถ้าเราได้ทองตั้งแต่วันแรกอ่ะวันนี้เราก็จะไม่ดีใจขนาดนี้ครับ
ครับ เอ ไอ มาแล้ว
วันนี้ผมก็เลยรู้สึกว่าแบบเออมันมันมันหายเหนื่อย
โอเค
มาทั้งปีเลยครับ
สุดยอด สุดยอดมาก
ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสผมมามาอยู่ในจุดนี้แล้วก็ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องชาวไทย ขอบคุณท่านนายกที่ไว้ใจผมครับที่ที่เชื่อใจผม
ๆอืม
เอ่อให้ผมมามาเป็นโค้ชทีมชาติไทย แล้วก็ขอบคุณน้องๆที่อยู่ด้วยกันเหมือนครอบครัว ผมไม่ได้ผมไม่ได้เป็นแค่โค้ชผมเป็นเหมือนพี่น้องกับทุกๆคนในทีมชาติครับ
อืม อืม
ผมเป็นสื่อกลางที่ใครทะเลาะกัน ผมก็พยายามเชื่อมต่อให้เขาเป็นจิ๊กซอว์เข้าหากัน แล้วก็อยู่ด้วยกันรักกันสามัคคีกันเข้าเส้นมานะครับ ดูกอดกันแทบจะจูบปากกันเลยละครับ
อืม
ก็มันเนี่ยแหละครับ ถ้าเราถ้าเราร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา พอมันมันผ่านความทุกข์มาแล้วมันมันประสบความสำเร็จอ่ะมันก็จะแบบสุขมากๆครับ ขอบขอบพระคุณมากครับ ขอบพระคุณจริงๆครับครับ
โอเค ยินดีด้วยครับบาสขอบคุณมากครับ
ออฟไทยแลนด์จะข้ามไปฝั่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวด้วยนะครับเป็นการเชื่อมสัมพันธไมตรีครับสิบวันเต็มๆสำหรับ Tour of Thailand นะครับ
เหรียญทอง เหรียญทอง
ใช
ส่องเหรียญเลย
โหตอนเข้าเส้นมันมากเลยอ่ะ
ซีเกมเป็นหลักก่อนครับเอาซีเกมเป็นหลัก
เสียดายไม่ได้ดูข้างบน
อ๋อโอเค
น่าจะสนุกเนาะ
แล้วสนุกสนุกสนุก
บรรยากาศที่กันที่
โอเค
กลับมา sprint กันตอนท้าย
เขาเขียว ใน
หรอแล้ว
ตอน
ช่วงบ่าย
สราวุธเข้าห่างเยอะไหม
ที่พี่ดู
รอจังหวะที่จะ
ประมาณ
หรือก็เฉือน
เข้าสู่ช่วงพิธีการสำหรับมอบรางวัล
จริงๆก็สองสามคันรถเข้าสบายๆเข้าแบบอย่างเงี้ย
สองเหรียญ
เข้าท่านี้เลย
หรอ
ครับประเภทเดียวครับ
สุดยอดอ่ะ
หล่อๆเลย
พี่สุรพลอยู่ไหน
เออโอเคขอบคุณจ้ะ
ค่ะ
พี่ซูมได้ดูหน้าเส้นไหมเป็นไงบรรยากาศ
ดู คือจะคือตอนที่พี่ตอนที่พี่ดูอ่ะคือคือวูดเขาเขานำห่างแหละคือแบบแกปประมาณอย่างน้อยสักสองคันอ่ะ
คือเฉือนเลย โอ้สบาย
เออก็เลยก็เลยไม่เห็นจังหวะว่าแบบเขายกแซงตอนไหน
สำหรับวันนี้
อ๋อ
ก็เลยแบบว่า
นะครับ ก็จะเป็นการมอบ
เห็นมาแล้วว่าแบบสบายสบาย
ตาม พบท่านนายกครับ
ค่อนข้างจะขาดนะ
คุณเอกพงศ์โพออกครับ
มีเวลามีเวลาจะแบบ
ครับ
สบายสบาย
เออมีเวลาทำท่า
ครับยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยกับ
โอเค
มีเวลาคิดท่าดีใจ
ความสำเร็จนะครับวันนี้
โอเคได้พี่
ครับ
สุดยอด
สุมขอบคุณมากครับ
ครับผม
เวทีครับพี่สุ
ครับ สุดยอดมากๆสุดยอดมากๆสุดยอดทุกคนเลยว่ะ
ก็เป็นเกมที่ดีครับ เราก็เก็บมาได้สองเหรียญตามที่เราวางแผนกันไว้ครับแล้วก็สิ่งที่มันยากก็คือทุกทีมเนี่ยในอาเซียนเนี่ยเขารู้ว่าเรามีตัวขึ้นเขาที่ดีเพราะฉะนั้นเราขี่เหมือนเราโดนลุมกินโต๊ะเอาพูดตรงๆถึงแม้นักกีฬาจะเท่ากันนะ
อืม อืม
แต่ว่าการแลกกันเนี่ยการแลกเรียกเอาเบี้ยไปแลกโคนเนี่ยเช่นส่งออมไปแลกข้างหน้า แล้วพอแก๊ปมันเปิดปุ๊บเนี่ยก็จะไม่มีใครไล่ละ เพราะเขารู้ว่าทีมไทยแข็งแกร่งบนเขา
อืม
เขาก็จะเก่งให้ทีมไทยไล่
อืม อืม
เราก็เอาเบี้ยอีกตัวหนึ่งก็คือดอย
อ่าพี่ดอย
ขึ้นมาลากปิดแก๊ปซึ่งเราคาดหวังว่าถ้าถึงหน้าด่านแล้วเนี่ยแก๊ปไม่เกินสองนาทีเนี่ยอยู่ในมือเรา
อืม
ถ้ามาถึงตรงแยกเขาเขียวเนี่ยไม่เกินหนึ่งนาทีเนี่ยเราเอาได้สลาวุธก็ซ้อม sprint ตรงเนี้ยตรงโค้งเนี่ยคือดอกสุดท้ายเนี่ยคือกะว่าถ้ามาข้างหน้าเนี่ยแรงระเบิดจะมหาศาลแล้วตรงเนี้ย
อีก อืม
ก็ก็เป็นไปตามแผนเลย เป็นไปตามล็อกทุกอย่างที่คุยกัน
อืม
เมื่อคืนก็คุยกันแบบนี้เมื่อเช้าก็คุยกันแบบนี้
โอเค
ปีที่แล้วก็คุยกันแบบนี้ ครับมันจะมีอยู่จังหวะที่ไม่ได้คาดคิดคืออินโดไปสองตัวเนี่ยปุ๊บเนี่ย
โอเค อืม
มันไปกับฟิลิปปินส์แล้วไปอีกตัวหนึ่งเนี่ยพออินโดเป็นสองปุ๊บเราก็ panic แล้ว
น่ากลัวละ
อ่าใช่เพราะว่าเวลาทีมเราจะหายแล้ว
อ่า ครับ
แต่เราก็ยังมั่นใจอยู่ว่าเขาลูกสุดท้ายเนี่ยถ้าไม่เคยมาขี่หรือว่ามาซ้อมไม่ถึงเนี่ยจำทางไม่ได้เนี่ยผมว่ามันยาก
อืม
มันยากมาก
โอเค
แต่พวกเราขึ้นกันมานี่หลายครั้งครับ
<laughs>
ก็จำได้
โอเคครับ
ครับ
โอเคได้ครับวันนี้ก็ยินดีด้วยครับโค้ชตั้มสุดยอดมากๆขอบคุณครับครับผม
ครับครับ ครับขอบคุณครับ ครับ ครับ
And the winner,
จังหวะนี้ต้องแย่งกันถ่ายแล้ว
men's road race,
สราวุธสิริรณชัย Thailand
นะครับ เหรียญทองเกียรติยศเหรียญนี้ตกเป็นของทัพนักกีฬาไทยครับสราวุธสิริรณชัยครับ
Vice President of National Olympics Committee of Thailand and President of Thailand Association. And the winner for Team Men's Road Race, Thailand!
ความสุขเรามาเติมเต็มกันได้ครับกับเมื่อวานนี้คว้าประเภท เดี่ยวทามชายชายไปแล้ว แล้วก็ประเภททีมเขาได้เหรียญเงินครับ โอ้โหวันนี้ อยากเป็นชาตินี้ ที่เป็นประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย ว้าว